สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะวันนี้ run งานครับวันนี้ 26 มกราคมนะครับโปรโมชั่นโปรดีทีเด็ดกับสินค้ามือหนึ่งนะโปรดีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันครับวันนี้นะ2คูณ2 4คูณ4 8คูณ8วันนี้ run กันต่อนะครับ2คูณ2ที่ลูกค้าออเดอร์มาวันนี้ก็หลากหลายชุดมากครับวันนี้แล้วก็มี4คูณ4นิ้วเร่งทุกแผนกครับนี่ชุดนี้TD1วันนี้ 50 หรือเท่าไหร่จะเด็กถึง 50ไหม ประมาณ 50 ใบนะครับนี่ให้ได้ชมบรรยากาศกันวันนี้ยามเช้าประมาณ 9 นาฬิกา นะครับ9นาฬิกานะครับบรรยากาศยามเช้า run แต่เช้านี่ตอนนี้TD1ครับเนี่ย ทีนี้ก็นี่นะครับนี่ก็ที่นี่ครับโอเคครับโอเคครับได้ยินครับได้ยินนะ <laughs> นี่ครับวันนี้เรา run งานแต่เช้านะตอนนี้TD1ครับTD1ลูกค้ารีบสั่งจองแล้วนี้TD1 TD1พร้อมดอกแถมฟิลเตอร์ 3,290 บาทโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับกับโปรดีทีเด็ดวันนี้25โอ้26 มกราคมยามเช้า 9 นาฬิกานะครับที่อุบลราชธานีครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้นี่ครับนี่ป้าเกียงกับป้าไก่ก็กำลังเตรียมครับ ตู้ลายครับนี่ลายเผือกใช่ไหมครับนี่ เป็นลายไม้สดๆครับลายไม้สดๆนี่เรากำลังประกอบครับกำลังใส่อุปกรณ์ครับนี่ ให้ลูกค้าได้ชมนะอาจารย์เอก เรียกว่าตู้ลายเผือกครับตู้ลายเผือกเป็นสีสันอีกแบบหนึงครับลูกค้าชอบแนวแบบนี้ก็ให้เลือกกันแบบนี้ครับนี่ ชอบสีคลาสสิกเราก็เคลือบแลกเกอร์ให้ครับนี่ นี่ครับไม้ลายเผือกครับนี่ ตู้ลายเผือกนี่8ใบใส่ดอกลำโพงใส่อุปกรณ์ต่างๆ ก็เตรียมลั่นเลยนะครับวันนี้ ขอบคุณครับที่สั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งครับวันนี้ก็ run ทุกแผนกมีแผนกติดกาวครับติดกาว ระวังโดนจับนะครับแผนกติดกาว <laughs> ติดกาวฟิลเตอร์ครับติดกาวฟิลเตอร์นี่เร่งคือทุกรายการบอกเลยว่าสดทุกรายการครับเร่งทุกแผนกให้ลูกค้าได้ชมแล้วก็ run กันนะครับวันนี้ก็เร่งให้ทันตามเวลาที่สั่งจองเข้ามา ยามเช้าอัปเดตทุกชั่วโมงนะโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีเราจะอัปเดตโปรโมชั่นทุกวันให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกสรรหากันตัวนี้คือแผนกของ งานประกอบตู้ sub bass ครับเนี่ย นี่ sub bass จันบาสก็กำลังเตรียมครับอุปกรณ์ นี่ครับ นี่ครับ TD 1แล้วก็เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ ดอก i4S แล้วก็แผ่นดินไหว เนี่ยประกอบขอบให้ลูกค้าได้ ทันตามเวลานะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของเจ้า TD1ครับนี่ก็ประกอบ TD1นะครับที่ส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเลือกดอกเลือกอุปกรณ์ต่างได้นะหรือได้เป็นดอกกิฟต์ดอก ของร้านนะครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับ 3,290 บาท 12 นิ้ว1คูณ1ครับ ตะแกรงปั๊ม ชุดแขนโรงงานไม่อัด 20 มิลนะ เนี่ย มี test ครับ test ก่อนส่งมอบทุกใบทุกรายการตอนนี้ นี่อาจารย์เอกกับเอวหักเพราะซิลิไฟนะครับนี่ 128 ช่องครับอันมาต่อกันได้ครับมาต่อกันได้นี่128 ช่องครับ เนี่ยตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับตอนนี้เราเอาให้ลูกค้ามาถึงที่หน้าสตูดิโอนะครับก็มาลองระบบเสียงกันได้ครับนี่เดี๋ยวค่อยต่อสายเนี่ย ประกอบเสร็จก็มาที่แผนก packing นะครับนี่ครับ ตัวนี้ลายนี้ก็สวยครับลายนี้ก็สวย นี่ครับลายนี้ก็สวยครับลายไม้สวยโดดเด่นนะครับนี่ นะครับเดือนหน้าเราจะมีทำตู้ลำโพง paint สีนะครับ paint สี ให้เข้ากับปีที่ท่านเกิดปีฉลูปีเสือปีอะไรต่างๆก็ paint ลายนั้นเลยครับจะได้มี สีสันอีกหนึ่งแบบสำหรับเจ้ามาติน TD18 นะครับเดี๋ยวน่าจะไม่เกิน 2-3 วันนี้ได้ test เสียงกันแน่นอนครับนี้ได้รอตะแกรงรออุปกรณ์ต่างๆมาใส่กับนี่กับเจ้า TD1 แล้วก็ TD18 ดูเนื้อไม้ครับตัวนี้เนื้อไม้อัปเดตตัวนี้ ครับ สวยอีกหนึ่งแบบสวยอีกหนึ่งสไตล์นะครับกับสีไม้คลาสสิกกับไม้อัด 20 มิลที่เราใช้ครับนี่ดูเนื้อไม้ครับ เพื่อให้ดูลูกค้าได้เห็นเนื้อไม้กันแบบนี้เนื้อไม้ที่เราใช้ไม้ต่างๆที่ใช้แบบนี้เคลือบแลกเกอร์ก็จะ สวยปกติเนื้อไม้จะเป็นสีขาวทั้งหมดแต่เราเคลือบแลกเกอร์ไปก็จะเป็นสีนี้ครับนี่สีออกน้ำตาลนะตัวนี้ ดูการเข้ามุมไม้ครับชุดแขนโรงงานนี่ครับเพจลงฝน หูจับเหล็กลูกยางกันกิ้งนี่ครับชุดแขนโรงงานสลักโรงงานเนี่ย เดี๋ยวดูเนื้อไม้ครับ ไม้เต็มครับ ราคาถูกคุณภาพไม้ต้องได้ต่อครับเนี่ยไม้นี่คือต้องแน่นจริงๆครับไม้ คือถ้าไม้มันได้เรามาตัดมันก็สวยครับ เวลามาซ้อโลโก้มันก็ไม่แตกไม่พังไม่หักนี่ชั้นในครับชั้นในครับ แต่ถ้าไม้มันไม่ได้มาซ้อโลโก้นี้โอ้โหมันแตกมันพังครับต่อให้พ่นสีทับยังไงมันก็ไม่ทนทาน ฉะนั้นเราใช้ไม้ที่ดีดีกว่านี่ ไม้อัด ตา ทีดี ไม้อัดดีทีดี7 ชั้นนะ <laughs> ใช้ยาไม้ นะครับขอบคุณนะครับที่สั่งจองเข้ามานะครับไม้ดีทีดี7 ชั้น ครับเช็คเสร็จแล้วก็ไปเช็คเฟสด้านในอีกรอบนึงอาจารย์เองครับเช็คด้านนอกเสร็จแล้วก็ไปเช็คเฟสด้านในนะครับนี่ ฝั่งนู้นเป็นมือสองฝั่งนู้นก็กำลัง run มือสองครับ เนี่ย run ทั้งมือหนึ่งมือสองครับวันนี้เราแยกอุปกรณ์ต่างๆนี่ฝั่งนี้ก็เป็นมือสอง กำลังเตรียมส่งลูกค้าครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งยามเช้า ครับฝั่งนี้เป็นมือสองครับ ทีมงานเพชรถุงปุ๋ยเวที ต่างๆครับเตรียมส่งมอบลูกค้า นี่ก็เป็นมือหนึ่งครับฝั่งโรงเหล็กก็เป็นอยู่ที่แผนกเหล็กครับแผนกเหล็ก ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นทุกแล้วกันนะครับที่ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมนะครับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีแล้วมาดูปากเส้นแหลมที่เราใช้นะครับนี่ปากเขารุ่นหนานี่ครับ นี่ปากนี่หนาเกือบประมาณ1 เซนนะครับดูนี่ครับดูเอานิ้วให้ดูครับดูนิ้วมือกับปากครับนี่ครับ มืออาจจะดำหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ <laughs> ครับ มือคนทำงานครับมือคนทำงาน นี่นะครับ ปากรุ่นหนานะครับ รุ่นหนามากครับที่ใช้ในตู้ตัวนี้ครับนี่ในตู้ตัวนี้ที่ใช้ ถ้าปากบางไม่ได้ครับคอมันหักคอมันจะหักมันจะแตก ต้องใช้ปากรุ่นหนานะครับ เนี่ยครับ run กันทุกวันเนี่ยครับบรรยากาศวันที่ 26 มกราคมประมาณ 9:10 น.นะครับ sub bass เทอร์โบก็ประมาณน่าจะประมาณวันนี้เตรียมส่งมอบกับแผ่นดินไหวนะแผ่นดินไหวก็นะครับ5,000แผ่นดินไหว 5,490 บาทพร้อมดอกนะดอก i4S ตู้เปล่าก็ 2,590 บาท นะเป็นตู้เปล่าครับไม่อัตราภูเขา 20 มิลขอบเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิดเทอร์โบก็ตู้พร้อมดอกก็ราคาอยู่ที่ 5,450 บาทนับตู้เปล่าก็ 2,550 บาทนะสำหรับตู้เปล่าเทอร์โบไม่อัตราภูเขาขอบเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิด sub bass 15 นิ้วเทอร์โบ นะครับไม่อัตราภูเขา 20 มิลก็ราคาอยู่ที่ 1,950 บาทนะครับออเดอร์ 6 นะก็ไปชมโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบตู้ BB ครับ BB หลายหลายแผนกวันนี้ครับอัปเดตโปรโมชั่นมากมายให้ได้ชมกันนะครับนี่ sub bass อุปกรณ์ต่างๆครับ ประมาณ 9 นาฬิกาครับ run กันแต่เช้าครับวันนี้ นี่ลองเสร็จแล้วก็แผนกเข้ามาที่ไป packing ใช่ไหมคราวนี้
แพ็คครับ
packing แล้วไปที่ QC ต่อนะ
ครับ
QC ลงรายชื่อท่านที่ QC ก่อนส่งมอบนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดเพลงนี้ออเดอร์6 sub bass เทอร์โบนะครับนี่มาที่แผนกนี้ต่อนะครับ นี่ก็เป็นแผนก packing อุปกรณ์ต่างๆนะครับ packing อุปกรณ์งานสายไหมครับนี่
ครับผม
ประกอบงานสายลูกค้านี่เบตเตอร์เลตครับลูกค้าสั่งอย่างนี้สั่งสายแล้วก็ส่งให้สั่งสายอุปกรณ์ต่างๆ ก็ส่งให้นะครับตัวนี้ เนี่ยสั่งสายอุปกรณ์ต่างๆครับอุปกรณ์ rack อุปกรณ์ต่างๆครับ rack ตู้คาราโอเกะตู้เล็กตู้ใหญ่ นะครับชุดน้อยชุดใจชุดไก่ชุดกาชุดสลองซาร่าชุดปั่นข้าวจีชุดจีข้าวเหนียว ชุดเอาบุญแอล <laughs> ภาษาอีสานว่าครับ หลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นให้ได้ชมกันนะครับ ที่ดีหนึ่งโปรโมชั่นแต่เดี๋ยวก่อนนะโปรโมชั่นสิ้นเดือนนี้ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับที่ดีหนึ่ง12 นิ้ว1คูณ1แถมฟิลเตอร์ให้ถึงโปรโมชั่นสิ้นเดือนมกราคมนี้ ถ้าหลังจากสิ้นเดือนมกราคมนี้ลูกค้าต้องซื้อฟิลเตอร์ใส่เพิ่มราคาขึ้นมาอีกนะตัวนี้นี่นะฮะ12 นิ้ว1คูณ1นะไม้อัด 20 มิลนี่นะครับที่เราใช้ที่ดีหนึ่งเราก็เปิดให้ดูอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อไม้กันสดๆครับนี่ว่าเนื้อไม้เป็นแบบไหนครับนี่เพื่อความมั่นใจที่ลูกค้าจะสั่งซื้อสั่งจองว่าไม้ดีไหมคุณภาพไม้เป็นยังไงไม้อัด 20 มิลนี่ไม้ดี 7 ชั้นไม้ดีทีเด็ดตัวนี้เราเคลือบแลกเกอร์ให้ลูกค้าดูเขาโครงข้างในครับว่าตู้เป็นแบบไหนไม้เป็นแบบไหนครับคือต้องนะครับ ใช้แล้วต้องทนทานใช้แล้วต้องใช้ยืนยาวไม้ไม่แตกไม่พังก็นี่นะฮะTD1 12 นิ้วนี่ครับเราแขวนให้ดูลูกค้าดูครับดูลายไม้ดูลวดลายต่างๆ ฟังเสียงต่างๆ โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวนะ 0856313001 0927566497 นะครับแผ่นดินไหวอุปกรณ์ต่างๆ run กันแต่เช้าเอารถแม่ค้ามาแล้ว นี่ครับ รถแม่ค้ามาแล้วนะพนักงานเราพักเบรก เนี่ยแผนกประกอบเพจประกอบตะแกรงก้อนนี้ครับตอนนี้เราจับเวลาแล้วนี่ครับ นี่ครับนี่พนักงานอยู่ที่นี่ก็จะนี่ครับ นี่ครับ1 นาทีได้อะไรบ้าง2 นาทีได้อะไรบ้างนี่ครับ ฝากติดตามในโปรโมชั่นครับโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมที่อุบลราชธานีขอบคุณการติดตามยามเช้ารันกันแต่เช้าขอบคุณครับสวัสดีครับ